สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการส่งข้อความในไลน์แบบเงียบๆ ไม่แจ้งเตือนไม่รบกวนผู้รับนะครับ วิธีการทำนะครับ ขั้นแรกเข้าไปที่แอป ไลน์ ของเราเลยนะครับ จากนั้นนะครับให้เรานะครับมากดตรงคำว่าหน้าหลักนี่นะครับ ตรงแถบด้านล่างนี่นะครับ จากนั้นนะครับให้เรากดตรงที่รูปฟันเฟืองมุมขวาบนนะครับ แล้วเราก็เลื่อนลงมาเลยนะครับ ให้เรามาดูตรงคำว่า ไลน์ Lab นะครับ นี่ครับ ตรง ไลน์ Lab นี่นะครับ จากนั้นนะครับให้เรามาเปิดตรงนี้นะครับ ส่งข้อความโดยไม่แจ้งเตือนนี่นะครับ เห็นไหมครับ ให้เรากดสวิตช์เปิดนะครับ ขึ้นสีเขียวแบบนี้ให้เรากดย้อนกลับนะครับ แล้วก็เข้าไปที่แชทเลยนะครับ อันนี้สมมุติว่าผมจะเลือกคนนี้นะครับ แล้วก็พิมพ์ข้อความไปนะครับ ข้อความที่เราต้องการที่จะส่งนะครับ จากนั้นนะครับให้เรากดค้างตรงปุ่มส่งนะครับ ตัวสีฟ้านี่ครับ ปกตินะครับ ถ้าเรากดส่งก็กดส่งเลยครับ แต่ถ้าเราจะส่งแบบไม่แจ้งเตือนนะครับ ให้เรากดค้างนะครับ มันก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ ก็จะมีส่งตามปกติกับส่งโดยไม่แจ้งเตือนนะครับ ให้เรามาติ๊กโดยส่งโดยไม่แจ้งเตือนตรงนี้นะครับ นี่นะครับ แค่นี้นะครับ ข้อความของเรานะครับ ก็ส่งไปแล้วนะครับ แล้วก็ไม่แจ้งเตือน ไม่รบกวนผู้รับด้วยนะครับ ก็สำหรับใครที่ต้องการส่งข้อความแบบไม่แจ้งเตือนนะครับ ก็สามารถทำตามคลิปนี้ได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ